สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยโลกสวยด้วยมือเรานะคะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาทำการคัดแยกขยะกันค่ะ ก่อนที่เราจะทิ้งขยะนะคะ เราต้องมาดูประเภทของถังขยะกันก่อนว่าเราจะทิ้งขยะนั้นลงในถังสีไหนนะคะ ถังแรกนะคะ สีเหลืองเป็นถังขยะรีไซเคิลนะคะ สิ่งที่เราจะสามารถทิ้งลงไปได้ก็จะมีพวกเศษเหล็ก ขวดแก้ว กระดาษนะคะ แล้วก็กระป๋องขวดพลาสติกนะคะ เด็กๆจะใส่ในถังสีเหลืองนะคะ ส่วนถังสีแดงเป็นถังขยะอันตรายนะคะ เป็นของที่อันตรายได้แก่หลอดไฟ ถ่านไฟฉายนะคะ แบตเตอรี่หรือว่าของมีคมต่างๆ กระป๋องสีสเปรย์นะคะ เด็กๆต้องนำมาใส่ถังนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ถังขยะสีน้ำเงินเป็นขยะทั่วไป คือเศษถุงพลาสติกถุงขนมนะคะ ที่เด็กๆทานแล้วเด็กๆจะต้องนำมาใส่ในถังขยะทั่วไปนี้นะคะ ส่วนถังขยะสุดท้ายสีเขียวนะคะ เป็นขยะย่อยสลายได้ คือเศษอาหารที่เด็กๆทานเหลือนะคะ เศษผักเศษผลไม้นะคะ เราจะนำมาใส่ในถังขยะสีเขียวนี้นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทิ้งขยะนะคะ เด็กๆก็ต้องดูนะคะว่าขยะของเด็กๆเป็นขยะประเภทไหนนะคะ เลือกทิ้งให้ถูกถังนะคะ
ค่ะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆอย่าลืมทำให้โลกน่าอยู่ด้วยมือเรา ด้วยการ ลดภาวะโลกร้อนนะคะ ด้วยการปลูกต้นไม้ ทิ้งขยะให้เป็นที่แล้วก็ทิ้งให้ถูกประเภทนะคะ แล้วก็ลดมลภาวะโลกร้อนโดยการไม่เผาขยะ แล้วก็ใช้พลังงานโลกอย่างประหยัดนะคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ